ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไป อะไรที่ยังไม่สมหวังก็ตั้งใจนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ให้คลิปนี้เป็นทิศทางสำหรับทุกราศีในปี 2568 คำทำนายโดยโหรชี้ชัด สวัสดีกัลยาณมิตร และท่านทั้งหลาย ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆกันในวันนี้ ขอฝากท่านทั้งหลายกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่โบราณท่านว่านำมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ
ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ดาวอังคารปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเพื่อยกฐานะ ราศีพิจิก ตลอดช่วงสถิตดวงดาวที่ผ่านมา ชะตารับโอกาสแห่งความเจริญสำเร็จก้าวหน้าในหลายด้าน คนที่ไม่ขยับตำแหน่งก็ได้เลื่อนขั้น เงินที่เคยคับขันก็พลันไหลลื่น สิ่งใดที่มุ่งหมายก็ไขว่คว้าได้ง่ายขึ้น แม้ภาระจากพระเสาร์ยังเพ่งเล็งเรือนงาน แต่เมื่อยังมีสิ่งที่สนองตอบความอดทนอยู่ ภาพใหญ่ของคนพิจิกจึงนับว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดีประจำปี 2567 ที่ผ่านมา และกำลังจะผ่านไปต่อไปนี้ ภาพรวมปี 2568 คนพิจิกยังมีโอกาสบินสูง เป็นจังหวะดวงดีแบบเข้าเบรกอย่างต่อเนื่อง ดาวที่โคจรวิปริตกลับเดินหน้าเต็มกำลัง สิ่งมุ่งหวังยังได้รับแรงผลักดันตามที่มุ่งหมาย ครั้นเมื่อเข้าช่วงเดือนขยับย้ายของสามดาวเดือนพฤษภาก็จะเข้าสู่จังหวะต้องใช้สติให้มากขึ้น พระราหูปกิณกะโชค โฉลกอุดมทรัพย์ มีโอกาสรับมรดกหรือรับสืบทอดเจตนารมณ์ความตั้งใจ ขยับขยายสร้างรากฐานชีวิตใหม่ การงาน พิจิกมีดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนงาน ได้ความสม่ำเสมอในการโคจรเป็นปกติวิสัย ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2568 มีโอกาสเปลี่ยนงานแบบฟ้าผ่า หรือได้รับมอบหมายงานแบบยัดใส่มือ ให้ทำชนิดแบบไม่ถามความเต็มใจว่าจะรับหรือไม่ สายงานการเมือง ธุรกิจบันเทิง ท่องเที่ยว ออนไลน์ การต่างประเทศ เจริญก้าวหน้า การเงิน พิจิกเข้าจังหวะการเงินเดินสะพัด ร่ำรวยช่วยบอกต่อ แต่ที่จะร้องขอคืออย่าสะบัดจับจ่ายด้วยเงินก้อนใหญ่ง่ายนัก ให้รอจังหวะช่วงเปลี่ยนผ่านช่วงพฤษภาคม ค่อยตัดสินใจยื่นกู้ซื้อบ้านหรือพาหนะ เน้นการเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจที่มีอยู่เดิม ระมัดระวังโดนล่อลวงให้เสียทรัพย์โดยมิจฉาชีพ อย่ารีบเร่งโอนไว ความรัก ชีวิตเปิดรับความสุขทางชีวิตรักในช่วงครึ่งปีแรก แต่พอเข้าประตูด่านพฤษภา ความรักความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงมืดแสงสลัว ระมัดระวังความสัมพันธ์ที่เป็นไปด้วยความหน้ามืดตามัว จะทำให้เสียชื่อเสียงหม่นหมอง คนมีคู่อยู่แล้วก็จะมีเหตุสารพัดทดสอบจิตใจของกันและกัน อย่าให้เหตุผลพ่ายแพ้ต่ออารมณ์ สุขภาพ ธาตุอาโปหรือธาตุน้ำประจำราศีจะเป็นต้นเรื่องสาเหตุกระทำโทษ ด้วยการยืนตำแหน่งของดาวพฤหัสบดี ตั้งแต่พฤษภาคมบัดนี้ไป ร่างกายและจิตใจไม่อยู่ในความสงบนัก โดยเฉพาะระบบความล้มเหลวและฮอร์โมนของร่างกายแปรปรวน
ในคำทำนายนี้เป็นการทำนายตามตำแหน่งของดวงดาวทำมุมต่อแต่ละราศีเท่านั้น เป็นการทำนายและให้ข้อมูลในทางกว้าง ขอให้ทุกท่านใช้สติเป็นที่ตั้งในการดำเนินชีวิต และขอให้ทุกท่านสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนา ต้อนรับปีใหม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ